หาอยู่ไม่ต้องคิดนานกับคันนี้เลย Toyota Fortuner สองจุด สี่ วี ปี สองพันยี่สิบ เลขไมล์แค่ ห้าหมื่น โล สภาพพร้อมลุยมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูตัวรถกันเลย คันนี้เห็นเป็นสีดำแบบนี้นะ เป็นสีดำที่ติดสีเดิมจากโรงงานเลยนะคะ แล้วก็ได้ชุดแต่งหล่อๆมารอบคันแบบนี้เลยทุกคน แล้วก็เท่านั้นยังไม่พอนะคะ คันนี้เนี่ยได้ล้ออลลอยสเปคเดิมโรงงาน แต่ที่พิเศษก็คือเปลี่ยนยางมาแล้ว เลขไมล์ห้าหมื่นโลก็เปลี่ยนมาแล้วนะ ได้เป็นยาง Bridgestone ยางใหม่ปี สองพันยี่สิบสาม กันไปเลยทีเดียว แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูสภาพเบาะภายในกันนี่เลขไมล์ห้าหมื่นโลนะคะ สภาพเบาะภายในยังคงแบบสวยงามกริบไม่ทรุดนะคะ ไม่มีขาดเบาะอยู่ในสภาพดี คอนโซลต่างๆอยู่ในสภาพดีนะคะ แล้วก็มีแอร์อัตโนมัติพวงมาลัย multifunction นะคะรถใช้น้อยเลขไมล์แท้เพียงแค่ ห้าหมื่น กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ แล้วก็นี่ด้วยความที่โตโยต้าเขาเป็นประวัติออนไลน์หมดแล้วนะคะ คันนี้คือเก็บใบห้อยคอทุกครั้งที่เข้าศูนย์โตโยต้ามาตลอดเลยนะ ซึ่ง ห้าหมื่น โลเนี่ยเข้าไปแล้ว เจ็ด ครั้งนะคะ เพราะฉะนั้นคันนี้รับประกันเลิกเลขไมล์แท้ให้เลยส่วนใช้รถไม่เป็นนี่มีคู่มือการใช้รถให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็อีกหนึ่งอย่างค่ะทุกคน นี่ใครดูรถไม่เป็นนะคะ เราให้ One Two Car Inspection เนี่ยมาเช็ครถให้เรียบร้อยแล้ว คันนี้อย่างที่บอกรถสวยติดเดิมหมดนะคะ ได้เป็นสภาพเกรด A แล้วนั่นเองเนาะ ใครหาอยู่สุดคุ้มเลย เดี๋ยวเราไปดูตอนหลังกันค่ะ รถสวยๆเจ็ดที่นั่งนะคะ ซื้อทีหนึ่งได้ใช้ยาวๆเลย สภาพเบาะตอนหลังก็อยู่ในสภาพดีแบบนี้เลยนะคะ ตัวถังเดิมๆหมดไม่ค่อยมีชนหนัก ไม่ค่อยมีพลิกคว่ำนะ ด้านท้ายก็มีชุดแต่งมาให้แล้วนะคะ มีฝาท้ายไฟฟ้าให้ครบคันหมดแล้วด้วยเช่นกันนะ ที่สำคัญคันนี้เนี่ยรถใช้น้อยมือเดียวนะคะ ติดสีเดิมแล้วก็มีชุดแต่งหล่อๆมาให้แบบนี้นะ พิเศษราคาเหลือเพียงแค่ เก้าแสนสองหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้น เครดิตดีก็สามารถจัดเต็มฟรีดาวน์ได้ค่ะ ถ้าใครถูกใจก็รีบทักมาสอบถามกันเลย